วิธีการเอาตัวรอดจากสัตว์ป่าทุกชนิดนะครับ ไม่เว้นแม้แต่สุนัขนะครับ เวลามันไล่กัดนะครับ ถ้าเรานั่งทำตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ มันจะเห็นเราตัวเล็กเท่ามันนะครับ มันจะไม่เกรงขามนะครับ มันจะเลียปากทันทีหรือไม่งั้นมันก็จะกัดเรานะครับ เพราะว่าเราตัวเล็กกว่ามัน มันเป็นสัญชาตญาณของสัตว์นะครับ แต่ถ้าเรา ลุกขึ้นยืนนะครับ ตัวเราจะตัวใหญ่ทันทีนะครับ กางแขนกางขาออกแบบนี้นะครับ สัตว์ทุกชนิดนะครับ จะไม่กล้าเข้ามาหาเรามาทำร้ายเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เวลา สัตว์นะครับ มันจะทำร้ายเราเราก็ต้องทำตัวใหญ่ ๆ ไว้นะครับ อย่าทำตัวเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำตัวเล็กเท่ากับมัน มันก็จะเข้ามาหาเรา มันก็จะเข้ามาเลียปากเรานะครับ